โรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ สิบ ตำบลพระเพลิง อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยสิบสาม คน มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ปัจจุบันมีนางสาวอรฤทัยพงษ์สนิท เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ขับเคลื่อนการบริหารจัดการตามนโยบาย เอส เค ดับเบิลยู วัน Creative Area สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้ว เขตหนึ่ง ให้เป็นพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจ ดังนี้ หนึ่ง นโยบายสถานศึกษาดี มีแรงบันดาลใจ ได้มีการดำเนินการพัฒนาคุณภาพ สภาพแวดล้อม ภายในห้องเรียน และสถานศึกษา ให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ ทั้งในด้านวัสดุอุปกรณ์ สื่อเทคโนโลยี ที่ช่วยในการส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ และดำเนินการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ภายในสถานศึกษา เช่น สวนเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ ลานกีฬาอเนกประสงค์ ห้องเรียน และห้องศูนย์สื่อปฐมวัย ตลอดจนการติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน สร้างความเชื่อมั่นต่อผู้ปกครอง และชุมชน สอง นโยบายเด็กปฐมวัย โดดเด่นเน้นพัฒนาการ มีนโยบายการมุ่งเน้นเสริมสร้างพัฒนาการของนักเรียนปฐมวัย ให้เป็นไปตามพัฒนาการของผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยแนวคิด Play and Learn เรียนรู้ผ่านการเล่น เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ ควบคู่การจัดการเรียนรู้ด้วยแนวคิด Active Learning มุ่งเน้นมิติสัมพันธ์ตามช่วงวัยของผู้เรียน ในด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ และการสื่อสารภาษาอังกฤษเบื้องต้น ที่เหมาะสมกับวัย สาม นโยบายสร้างสรรค์งานวิถีใหม่ วิถีอนาคต ตามทักษะแห่งศตวรรษ มีแนวทางการขับเคลื่อนงานด้านวิชาการ เพื่อเสริมสร้างผู้เรียน ให้มีทักษะแห่งศตวรรษ ด้วยหลักสูตรสถานศึกษาที่หลากหลาย รองรับการจัดการเรียนรู้ และค้นหาศักยภาพของผู้เรียนทุกช่วงวัย เช่น หลักสูตรบูรณาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ หลักสูตรนำร่องพื้นที่นวัตกรรม ซึ่งเป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นนวัตกร บนพื้นฐานการเป็นนวัตกรสระแก้ว รักสระแก้ว พัฒนาสระแก้ว จัดให้มีรายวิชาเน้นทักษะอาชีพ เช่น ธนาคารเห็ดนางฟ้า การทำปูนทางเท้า การทำน้ำสมุนไพร การแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ตลอดจนทักษะด้าน ไอ ซี ที ที่จำเป็นต่อการสร้างอนาคต สี่ นโยบายเด่นชัดสมรรถนะผู้เรียนด้านการเขียนอ่าน มีแนวทางการสร้างอัตลักษณ์ด้านการอ่านเขียนและคิดคล่อง ด้วยการปรับปรุงหลักสูตร ให้มีรายวิชาเพิ่มเติม เสริมทักษะการอ่าน และเสริมทักษะการคิดคำนวณในชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และส่งเสริมความสามารถในด้านภาษาที่สอง จัดให้มีรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทุกระดับชั้น โดยการเรียนรู้แบบ Active Learning และจัดให้มีการทดสอบเพื่อวัดและประเมินผลในสิ้นภาคเรียน เพื่อประเมินพัฒนาการตามหลักสูตร ห้า นโยบายผสมผสานภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ได้วางรากฐานในการพัฒนาภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย จนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และจัดให้มีรายวิชาทั้งพื้นฐานและเพิ่มเติม ตลอดจนมีการจัดกิจกรรมภาษาอังกฤษหน้าเสาธง กิจกรรมวันสำคัญ ค่ายพัฒนาการสื่อสารภาษาอังกฤษทุกช่วงวัย หก นโยบายมุ่งสร้างอัตลักษณ์การศึกษาคุณภาพสูง มุ่งสร้างอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง ให้โดดเด่นและกว้างไกล ด้วยแนวคิด โรงเรียนนวัตกรรมวิถี สี่ ดี วิถีพอเพียง มุ่งเน้นให้นักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมการจัดการศึกษา มีครูผู้สอน พัฒนาและสร้างนวัตกรรมทางการศึกษา ได้รับการยกย่องชมเชย ด้วยรางวัล Best of the Best ทุกปีการศึกษา ทั้งในด้านวิชาการ และด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดจนมุ่งสร้างอัตลักษณ์ความดี ทำให้ผลผลิตของโรงเรียน เป็นต้นกล้าที่ค่อยๆเติบโต และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข ผลงานตามข้อตกลง พี เอ ในประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่สมรรถนะสำคัญ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ซึ่งผลการพัฒนาทำให้นักเรียนของโรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง ร้อยละหนึ่งร้อย ได้รับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สู่สมรรถนะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับ สาม ขึ้นไป ตามค่าเป้าหมายของโรงเรียน ตลอดจนครูโรงเรียนบ้านใหม่ไทรทองทุกคน ได้รับการพัฒนาการประเมินคุณภาพ บรรลุตามมาตรฐานเป้าหมายของการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สู่สมรรถนะ และมี Best Practice เป็นผลงานที่โดดเด่นของแต่ละคน จากการมุ่งขับเคลื่อนในประเด็นดังกล่าว ทำให้โรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ Best of the Best จากสพปสระแก้วเขตหนึ่ง ด้านหนึ่งนวัตกรรม หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ในการจัดการเรียนรู้ และเป็นต้นแบบแก่สถานศึกษาข้างเคียง และสถานศึกษาในสังกัด ด้วยระบบ เอ แอล ซี Center อันเป็นแหล่งรวบรวมสื่อนวัตกรรม แผนการจัดการเรียนรู้ แบบทดสอบ คลิปการสอนต่างๆ ด้วยแนวคิด Active Learning ของคณะครูโรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ในการขับเคลื่อนการศึกษา ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการอรฤทัยพงษ์สนิท ในวิสัยทัศน์ที่ว่า ต้องพัฒนาผู้เรียนทุกคนในโรงเรียนให้มีความสมดุลทางด้านสุขภาวะกายใจที่ดี มีความรู้ คุณธรรม โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพื่อพัฒนาสระแก้ว บนพื้นฐานความเชื่อว่า ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ และอยู่ในชุมชนบ้านเกิดได้อย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง โรงเรียนดีของชุมชน